วิธีแก้ริมฝีปากหนาไม่เป็นทรง ปากอูม ปากยื่น ให้ปากบางสวย คมชัดและดูดีขึ้น วันนี้เรามีวิธีออกกำลังกายริมฝีปาก เพื่อลดความหนาของริมฝีปาก ช่วยให้ริมฝีปากของคุณบางลง และยังช่วยลดไขมันรอบริมฝีปาก เพื่อให้เห็นรูปทรงริมฝีปากชัดเจนขึ้น มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย ทำให้คุณมีรอยยิ้มที่สวยสดใสขึ้น มาเริ่มกันเลยค่ะ เราแนะนำให้คุณล้างมือให้สะอาดก่อน ขั้นตอนที่หนึ่ง มือแตะที่มุมปาก อมอากาศในปากอีกข้าง ทำค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีทำอีกข้างเช่นเดียวกันขั้นตอนที่สอง อ้าปากเป็นวงรี และขยับริมฝีปากเข้า ทำ ยี่สิบ ครั้งขั้นตอนที่สาม อ้าปากและเม้มริมฝีปากเข้า ทำค้างไว้ สามสิบ วินาทีขั้นตอนที่สี่ ทำปากจุ๊บและยกริมฝีปากขึ้น ทำ ยี่สิบ ครั้ง ขั้นตอนที่ห้า ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางดึงมุมปากยกขึ้น ทำปากจุ๊บ ยี่สิบ ครั้ง ขั้นตอนที่หก เม้มริมฝีปาก ใช้นิ้วชี้ดึงมุมปากยกขึ้น ทำค้างไว้ สามสิบ วินาที ขั้นตอนที่เจ็ด งอนิ้วชี้ลากเหนือริมฝีปากไปมา ทำ สามสิบ วินาที ทำปากจุ๊บ และใช้นิ้วชี้ดันให้เกิดร่องเหนือริมฝีปาก ทำค้างไว้ สามสิบ วินาที เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละสองเซตนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ